สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับ ครูปั๊มอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาภาษาไทยครับเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับจะทำให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคระบาดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับลูกเพราะฉะนั้นครูปั๊มเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะครับดูแลสุขภาพดีๆนะและที่สำคัญเราจะต้องมีความรับผิดชอบและตั้งใจเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Google Classroom หรือใน Zoom ก็ตามแต่นะครับเราจะต้องตั้งใจเรียนตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับลูก ครูปั๊มเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับวันนี้นะครับครูปั๊มจะมาสอนในเรื่องของอะไรขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูช่วงคำศัพท์น่ารู้กันก่อนค่ะ เย้ ปรบมืออ่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้นะครับเด็กๆครูปั๊มเสนอคำว่ายิ้มหัว หมายถึงยิ้มแกมหัวเราะ อ่านพร้อมครูปั๊มอีกครั้งนะครับยิ้มหัวหมายถึงยิ้มแกมหัวเราะอ่าคำแรกนะครับ คำที่สอง มรสุม หมายถึง ลมฝนพายุ มรสุมหมายถึงลมฝนพายุเก่งมากครับลูก อ่าคำต่อมาคำที่สามนะครับ คำว่าชื่นชม หมายถึงยินดี อีกครั้งนะครับชื่นชมหมายถึงยินดีอ่านพร้อมครูปั๊มอีกหนึ่งรอบนะครับ ยิ้มหัวหมายถึงยิ้มแกมหัวเราะ มรสุมหมายถึงลมฝนพายุ คำที่สามครับเด็กๆชื่นชมหมายถึงยินดีเก่งมากครับครูปั๊มปรบมือให้เด็กๆถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆสามารถจดไว้ในสมุดได้นะครับเด็กๆเราจะได้มีคำศัพท์เพิ่มนะครับอ่าวันนี้ครูปั๊มจะมาสอนเรื่องอะไรเด็กๆก่อนอื่นเตรียมสิ่งนี้มาก่อนครับแบบเรียนเล่มสีเหลืองและเด็กๆนะครับวันนี้ครูปั๊มจะมาสอนเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้เราจะมาดูกันนะครับเป็นนิทานอีสปอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ข้อคิดกับพวกเราเราจะต้องมาดูกันว่าสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมอ่านพร้อมครูปั๊มด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับลูก อ่ะต่อนะครับอ่าหลังจากที่เราได้สมุดมาแล้วหนังสือมาแล้วนะครับเด็กๆเปิดไปหน้านี้ครับหน้าแปดสิบสี่นั่นเองและสิ่งที่สำคัญของการอ่านนะครับเด็กๆจะต้องเขียน เลขหน้าให้เรียบร้อยจะเขียนเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกก็ได้นะครับครูปั๊มไม่ว่าเลยนะครับให้เด็กๆตัดสินใจได้เลยนะครับอ่ะครูปั๊มจะเขียนเป็นเลขไทยเพราะมันคือวิชาภาษาไทยครับลูกโอเค อ่ะครูปั๊มเขียนมาให้ละเด็กๆรีบเขียนตามครูปั๊มให้ทันนะเสร็จแล้วใช่ไหมครับลูก มีทั้งหมดสิบสามบรรทัดนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยเนาะเริ่มที่หัวข้อเรื่องก่อนวันนี้เราจะเรียนเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้อ่ะเรามาเริ่มบรรทัดที่หนึ่งนะครับลูก อ่ะก่อนที่จะเริ่มบรรทัดที่หนึ่งครูปั๊มให้เด็กๆเตรียมดินสอมาด้วยเพราะเด็กๆเห็นคำที่มีขีด ทำตัวหนาๆดำๆเข้มๆไว้ไหมครับให้เด็กๆขีดไว้เราจะมาหาความหมายพร้อมกันนะครับลูกอ่า โอเค อ่า คำแถวที่หนึ่งนะครับยังมีชาวป่าผู้หนึ่ง ขณะที่กำลังตัดต้นไม้อยู่ริมลำธาร เขาทำขวานพลัด อ่า ได้สองคำแล้วนะครับเด็กๆที่เป็นตัวหนาเด็กๆขีดเส้นไว้นะครับ เรามาบรรทัดที่สอง หล่นจากมือ ตกลงไปในน้ำ เขาว่ายน้ำไม่เป็นจึงนั่งร้องไห้ครับเด็กๆนั่งร้องไห้เลยนะ ลำธารนั้นมีเทพารักษ์รักษาอยู่อ่าแถวที่สามแล้วนะครับ อ่านตามครูปั๊มนะเทพารักษ์เกิดความสงสาร จึงลงไปงมขวานอ่าเด็กๆขีดคำว่าขวานไว้นะมาให้แต่เป็นขวานทองครับลูกอ่าเรามาทายกันว่าคนป่าผู้นี้จะรับขวานทองจากท่านเทพารักษ์หรือเปล่า อ่า มาดูบรรทัดที่สี่ บรรทัดที่สี่นะครับคนตัดไม้เป็นคนซื่อสัตย์อ่าเด็กๆขีดคำว่าซื่อสัตย์นะครับ ก็บอกเทพารักษ์ว่าไม่ใช่ขวานของเขาโอ้โหซื่อสัตย์มากๆครับเด็กๆเรามาบรรทัดที่ห้าครับลูก เขาบอกว่าเทพารักษ์ก็งมขวานเล่มใหม่มาให้ แต่เป็นขวานเงินอ่า คนตัดต้นไม้ก็บอก อีกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ขวานของเรา มันเป็นขวานเงินอ่า เทพารักษ์จึงงมขวานเหล็กมาให้ คนตัดต้นไม้ก็ดีใจ ยกมือไหว้ขอบคุณเทพารักษ์อ่าเป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆชายผู้นี้เทพารักษ์งมขวานทองมาให้ก็บอกว่าไม่ใช่งมขวานเงินมาให้ก็บอกว่าไม่ใช่ ขวานของตนเพราะความซื่อสัตย์ของเทพของ คนป่าผู้นี้เองนะครับ อ่าบรรทัดที่เจ็ดนะจึงมอบขวานทองและขวานเงินเพิ่มให้เป็นรางวัลแห่งความซื่อสัตย์เย้ คนป่าผู้นี้ได้ทั้งขวานเงินและขวานทองกลับบ้านครับลูกอ่ะเรามาอ่านบรรทัดที่แปดกันนะครับ เมื่อคนตัดต้นไม้กลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ ผู้คนฟังก็มีคนโลภอ่าขีดคำว่าโลภไว้นะครับ มากผู้หนึ่งอยากได้ขวานบ้างครูปั๊มมาบรรทัดที่เก้าแล้วนะ จึงแกล้งทำทีว่าตัดต้นไม้แล้วแกล้งแกล้งทำขวานหล่นลงไปในน้ำโถ น่าสงสารและนั่งร้องไห้คร่ำครวญนะ เป็นอย่างไรบ้างครับขีดคำว่าคร่ำครวญไว้นะ เทพารักษ์ ก็ออกมางมขวานทองให้ แต่คนโลภผู้นั้น กลับดีใจตะลีตะลานบอกว่าเป็นขวานของตนโถ คนแบบนี้ไม่ซื่อสัตย์นะครับนักเรียนอย่าเอาเป็นแบบอย่างเด็ดขาดนะ เราอ่านต่อครับเทพารักษ์จึงบอกว่า เขาประพฤติตนคำว่าประพฤติเด็กๆขีดเส้นไว้นะครับ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตอ่าขีดเส้นคำว่าสุจริตไว้นะครับอ่าแล้วเทพารักษ์ก็หายตัวไปพร้อมกับขวานทองเล่มนั้น อ่า เห็นไหมครับเด็กๆคนซื่อสัตย์กับคนไม่ซื่อสัตย์จะได้รางวัลต่างกันเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์นะครับเพราะความซื่อสัตย์นำมาซึ่งรางวัลและความภาคภูมิใจนะครับลูกเป็นอย่างไรกันบ้างครับอ่านตามครูปั๊มทันนะในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ นะโอเคครูปั๊มถามเด็กๆนะครับว่ามีตัวละครกี่ตัวเนี่ยนะครับอ่ามีชายที่เป็นคนป่าที่มีความซื่อสัตย์กับชายที่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็มีท่านเทพารักษ์แสดงว่าเด็กๆอ่านตามครูปั๊มทันใช่ไหมล่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วก็เด็กๆสามารถกลับไปนะครับอ่านเพิ่มเติมได้เป็นการฝึกฝนในเรื่องของการอ่านเด็กๆได้คำที่ขีดเส้นไว้แล้วใช่ไหมครับอ่าเด็กๆเปิดหน้าต่อมาเลยครับมีคำว่าอะไรบ้างลำธารพลัดอ่าเทพารักษ์ ขวานซื่อสัตย์ โลภ คร่ำครวญ ตะลีตะลานประพฤติสุจริตได้ครบทุกคำใช่ไหมครับลูกอ่าแต่ว่าคำเทพารักษ์อาจจะไม่ชัดเจนนะครับอ่าเราได้ครบทุกคำแล้วใช่ไหมครับเด็กๆเปิดไปหน้านี้ครับอ่าหน้าที่แปดสิบห้าแล้วนำคำเหล่านี้มาเขียนลงครับอ่า โอเคเขียนลงไปเลยเก่งมากอ่าเทพารักษ์หน้านี้ชัดนะครับอ่าขวานซื่อสัตย์โลภ คร่ำครวญ ตะลีตะลานอ่าสุจริต ประพฤติอ่านี่ครูปั๊มเขียนเป็นตัวอย่างแต่เด็กๆต้องกลับไปดูนะครับว่าเขาให้ทำอะไรหน้านี้ ดูที่คำสั่งนะครับครูปั๊มจะอ่านให้ฟังคัดคำที่เป็นตัวหนาในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ด้วยตัวบรรจงคำละสามครั้งเพราะฉะนั้นลำธารเด็กๆก็จะต้องคัดสามครั้งสามคำที่อยู่ในหน้านี้ครูปั๊มทำเป็นตัวอย่างให้เฉยๆนะครับยกตัวอย่างคำมาแล้วอีกสองคำเด็กๆไปคัดเพิ่มเติมนะครับให้ได้สามคำเก่งมากเลยสู้ๆนะครับลูกเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมนะครับว่าความขยันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเก่งมากครับลูก อ่ะต่อด้วยนะครับแล้วก็มีด้านล่างด้านล่างนะครับลูกด้านล่างจะเป็นแบบนี้เรามาหาความหมายพร้อมกับครูปั๊มดีกว่าเขาบอกว่าเลือกนำคำตัวหนาข้างบนอ่าที่ในเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับที่มีความหมายตามที่กำหนดมาเติมเขียนด้วยตัวบรรจงเขียนด้วยตัวบรรจงคือเขียนให้สวยงามนั่นเองครับลูกโอเคเรามาดูข้อแรกกันนะครับเรามาดูข้อแรกหมายถึงรีบร้อนลนลานลุกลนอ่าหมายถึงตะลีตะลานนั่นเองเก่งมากปรบมืออ่าต่อมานะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าหมายถึงร้องไห้ ไปพูดไปถึงความทุกข์ของตนนั้นหมายถึง คร่ำครวญนั่นเองครับลูกเก่งมากปรบมืออ่าเรามาดูข้อสามกันครับ เครื่องมือตัดไม้ทำด้วยเหล็กมีสันหนาใหญ่หมายถึงมีอยู่อุปกรณ์เดียวครับเรื่องนี้ก็คือขวานนั่นเองครับ อ่ะทันครูปั๊มนะสามข้อละข้อสี่นะครับหมายถึงเทวดาผู้ดูแลรักษาที่ใดที่หนึ่งหมายถึงท่านเทพารักษ์นั่นเองครับเด็กๆเทพารักษ์หมายถึงเทวดานะครับอ่ะเรามาดูข้อที่ห้าทันครูปั๊มนะข้อที่ห้าหมายถึงทางน้ำที่ไหลออกจากภูเขาหมายถึงอะไรครับข้างหลังครูปั๊มลำธารนั่นเองเก่งมากครับอ่ะเรามาดูข้อที่หกครับหมายถึงซื่อสัตย์ก็คือสุจริตนั่นเองครับถ้าไม่ซื่อสัตย์เราจะใช้คำว่าทุจริตนะครับซึ่งเป็นสิ่งไม่ดีเด็กๆอย่าทำตามนะครับแต่ว่าควรปฏิบัติตัวให้มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองอ่ะข้อสุดท้ายนะครับลูกข้อสุดท้ายหมายถึงปฏิบัติปฏิบัติก็หมายถึงประพฤตินั่นเองนะครับเด็กๆควรประพฤติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆอ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆตามครูปั๊มทันไหมถ้าตามทันนะครับครูปั๊มปรบมือให้สำหรับใครตามไม่ทันให้เด็กๆกลับไปดูคลิปนะครับอีกหนึ่งรอบครูปั๊มขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนใน Google Classroom นะครับแล้วก็ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพและมีความสุขในทุกวันแล้วก็เราจะ ดูแลตัวเองเพื่อมาพบกันในวันเปิดเรียนนะครับครูปั๊มรักและเป็นห่วงเด็กๆเสมอนะครับลูกสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับครูปั๊มรักและคิดถึงเด็กๆนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้านะครับ